ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแจมอีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้ของแจมเนี่ย นี่เลย จะ GT-R นะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับ Nissan GT-R วันนี้นะคะ แจมจะพาไป one day trip นะคะ กับ Nissan GT-R ของแจมนี่เองนะคะ เดี๋ยวแจมเนี่ยจะพาไปเที่ยว one day trip ที่ไหนกันบ้างนะคะ ไปติดตามชมกันได้ในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ตามมาเลย เดี๋ยววันนี้นะคะทริปของแจมเนี่ยแจมจะพาไปทริปสั้นๆก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้ที่ที่แจมจะพาไปเที่ยวเนี่ยคือจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งจังหวัดนครปฐมเนี่ยเป็นจังหวัดที่เรียกว่าใกล้กับโชว์รูมของแจมมากที่สุดนะคะ แจมเนี่ยก็เลยจะลองพาเรียกว่าไปเที่ยว one day trip สั้นๆนะคะ กับเจ้า Nissan GT-R ที่จังหวัดนครปฐมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตอนนี้นะคะน้ำมันของแจมเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่เต็มนะคะ อาจจะปริ่มลงมานิดนึงเพราะว่าแจมเพิ่งเติมเมื่อวันก่อนก่อนเข้าบ้านนะคะ แต่ก็เรียกได้ว่าถือว่าเต็มนะคะ และซึ่งแจมเนี่ยเซตตรงนี้ไว้นะคะ เป็นเรียกว่าเป็น plan B เนอะเอาไว้ดูว่าวันนี้ทั้งหมดแล้วแจมขับรถใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะว่าเรียกว่านิสสัน GT-R เนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้รถสปอร์ตรถเครื่องขนาดนี้นี่กินน้ำมันไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะกินน้ำมันขนาดไหนนะคะ ซึ่งเวลาที่แจมขับเนี่ยแจมต้องขอบอกก่อนว่าการขับรถของแต่ละคนเนี่ยทำให้การอัตราการกินน้ำมันเนี่ยแตกต่างกันนะคะ หรือว่าการทำให้เรียกว่าขับรถได้นานขึ้นน้ำมันใช้ได้เยอะขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่การขับขี่นะคะ ซึ่งวันนี้ที่แจมขับอะแจมคงจะไม่ได้ขับให้มันช้าเพื่อให้รถเนี่ยเรียกว่าเหลือน้ำมันเยอะๆกลับมานะคะ เราก็จะขับตามปกติ ขับอยู่นะคะทำให้รู้ว่ารถเนี่ยจริงๆแล้วอะถ้าขับไปเที่ยวประมาณนี้จะกินน้ำมันไปขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวนี้นะคะที่แรกที่แจมจะพาไปเรียกว่าพาไปเที่ยวนะคะ สถานที่แรกเลยเราจะไปคาเฟ่กันก่อนค่ะ เหมือนใน คิว แอนด์ เอ ที่แจมเคยบอกไว้นะคะ ชอบไปคาเฟ่มากค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปคาเฟ่ตอนนี้เนี่ยที่กำลังฮิตมากเลยในจังหวัดนครปฐมนะคะ คือ Memory Cafe สัมพรานนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเลยว่า โอ้โห ที่นี่ตอนนี้กำลังฮิตมาก จะสวยจะว้าวแค่ไหนนะคะ จะติดตามกันได้เลย ตอนนี้นะคะก็ถึงแล้วเห็นป้ายไหมคะ มีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ Memory House Cafe เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยค่ะ แล้วก็ signature ของที่ร้านนี้นะคะ จะเป็นตัวนี้เลยก็คือเป็นชานมไต้หวันนะคะ ชานมไข่มุกไต้หวัน แล้วก็จะมีเจ้าหมีน้อยนะคะ ที่นอนอยู่บนนี้อย่างนี้ เจ้าหมีตัวนี้นะคะ จะเป็นเยลลี่นะคะ สามารถทานได้น่ารักแล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ อืมไข่มุกของเขาเนี่ยนะคะหนึบๆกำลังดีไม่ได้เหนียวไม่ได้เละเกินไปนะคะ ส่วนชานมเนี่ย บอกไว้ว่าบางที่เวลาแจมไปทานเนี่ยจะหวานมากแต่ที่เนี่ยบอกไว้ว่ารสชาติชานมเนี่ยไม่หวานไม่จืดเกินเกินไปนะคะ ทานได้สบายๆไม่เลี่ยนเลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเราก็เรียกว่าอิ่มกันและสำหรับคาเฟ่ถ่ายรูปมาจนเรียกว่าตัวดำหน้าดำกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยค่ะ จะไปที่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราใกล้ถึงแล้วนะคะ อยู่เรียกว่าตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะอยู่ตรงกลางเลยนะคะสำหรับองค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐม นี่นะคะแล้วก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ตรงตรงนี้นะคะ จากไฟแดงเนี่ยตรงเข้าไปได้เลย โอ้โห ใหญ่มากเลยนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ที่นครปฐมนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนดีกว่า ก็ จริงๆ อุปสรรคของที่นี่ก็มีนิดนึงนะคะ ก็คือหลังเต่าอันใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าด้วย skill ที่ขับรถมา ได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็สามารถทำให้เขาไม่โดนขูดได้นะคะ ยังไงเราไปหาที่จอดรถกันก่อนเลยดีกว่า ก็ที่จอดรถที่นี่นะคะ เส้นไม่มีดูแลตัวเอง แล้วก็จอดรถเผื่อคนข้างๆด้วยนะคะ ร้อนมากเลยนะคะว่า แดด เรามาดำกันต่อนะคะนะคะ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรให้ไปชม เที่ยวบ้าง กันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดก็ทุกที่ก็จะมีจุดคัดกรองโควิดนะคะ ก็จะต้องทำตามกฎนะคะ วัดอุณหภูมิ เรียกว่ากดแอลกอฮอล์นะคะ ก่อนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวไปกันเลย ก็วันนี้นะคะถ้า ไม่พกหมวกมาด้วยก็ หัวไหม้ไฟลุก ร้อนมาก จริงๆถ้าโควิดก็อาจจะตายได้นะคะร้อนขนาดนี้ยังไงโควิดก็ไม่น่าจะรอดไหม้เกรียมเลยร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกิน
ร้อนเหลือเกิน
นี่เราก็เดินขึ้นบันไดมา สักแป๊บหนึ่งก็จะถึงในตัว องค์พระร่วงนะคะเดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะเดี๋ยวเราไปซื้อดอกไม้เพื่อไหว้พระกันก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้นะคะจะมาห้อยระฆังเงินระฆังทองซึ่งระฆังเนี่ยมีสองสีสีเงินกับสีทองวันนี้เลือกสีทองมาระฆังเนี่ยห้อยเพื่อเรียกว่าเรียกทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราเขียนชื่อนามสกุลบนระฆังแล้วพี่เขาบอกว่าให้เราเขย่าระฆังหนึ่งทีแล้วก็ไปห้อย แขวนก่อนนะคะค่อยตีระฆังเมื่อกี้พูดผิด ก็จริงๆแล้วถ้ามาเรียกว่า เย็นๆหน่อยมาเดินเล่นรอบๆองค์พระนี่ก็จะบอกเลยว่าน่าจะบรรยากาศดีลมเย็นนะคะเพราะจริงๆลมเย็นมากเลยแต่แดดอาจจะแรงไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงนะคะแต่ถ้ามาสักสามโมงสี่โมงหรือประมาณห้าโมงเนี่ยอาจจะเรียกว่าเดินแล้วบรรยากาศดีสุดๆไปเลย อยู่วัดนะคะสามารถทำคอนเทนต์ได้เหมือนกันถ่ายรูปก็สวยค่ะที่วัด ขออนุญาตถอดแมสนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเดิน รอบองค์พระกันนะคะจะดูว่า ใช้เวลากี่นาทีใหญ่ขนาดไหนนะคะเราไปเดินเล่นกันดีกว่าค่ะในบรรยากาศที่ร้อนๆไปเลย ก็ รอบองค์พระแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบนาทีสำหรับการเดินนะคะก็ บอกแล้วว่าถ้ามาตอนเย็นเนี่ยอากาศดีนะคะลมเย็นถามว่าลมเย็นไหมลมเย็นแบบลมแบบลมเย็นลมดีเลยลมผ่านโอ้โหสบายเลยแต่แดดแรงไปนิดนึงนะคะถ้ามาสักสี่โมงห้าโมงสามโมงอะไรเงี้ยค่ะบอกเลยว่า work นะคะเหมาะกับการมาเดินชมรอบองค์พระนะคะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยค่ะค่ะ แจมนะคะเดินออกมาจากองค์พระนะคะซึ่งองค์พระนี่อยู่ตรงนี้ เราเดินลงมาจากองค์พระนะคะก็ตรงมาเรื่อยๆตรงนู้นหลังคาสีแดงนะคะจะเรียกว่าเป็น สถานีรถไฟนะคะซึ่งถ้าเราตรงไปตรงนี้มีภารกิจนะคะจะต้องไปซื้อข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าดังที่นครปฐมให้มาม่ากับป๊าป๊านะคะเพราะว่าเขาอยากอยากกินกันนะคะตรงไปจะมีข้าวหมูแดงหมูกรอบไปซื้อกันเลยดีกว่าค่ะ ข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะเดี๋ยวรถชน ก็จากตรงเมื่อกี้นะคะก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะเจอร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบเจ้าดัง เลี้ยวขวานิดนึงก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเข้าไปซื้อกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดปะคะขายเป็นยังไงอะคะ เอาห้าสิบกล่องหนึ่ง นี่ค่ะคุณป้า ไปซื้อหมูสะเต๊ะต่อ เอาให้ชุดหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะภารกิจซื้อกับข้าวกลับบ้านนะคะ ก็จะมีหมูสะเต๊ะนะคะแล้วก็ข้าวหมูแดงเจ้าดัง เต้าหู้ทอดนะคะเดี๋ยวเราเอากลับไปให้มาม่ากับป๊าป๊ากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ หลังจากออกจากองค์พระเนี่ย เดี๋ยวจะแวะหา เรียกว่าหาอะไรกินชิลๆกันสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เดี๋ยวตอนนี้นะคะ อีกแค่ตอนนี้เราข้ามสะพานนะคะ เดี๋ยวเราข้ามสะพานเสร็จก็ ชิดซ้ายนะคะ จะถึงเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าหม้อหน้าหม้อ เดี๋ยวจะเป็นยังหน้าตาเป็นยังไงจะน่ากินขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ก็วันนี้นะคะอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ แถวตรงวัดไร่ขิงนะคะ วันนี้ที่แจมสั่งมาก็จะเป็นนี่ ปากหม้อต้มยำแห้งนะคะ พอดีไม่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวที่เป็นน้ำๆสักเท่าไหร่เพราะว่าร้อนขี้เกียจเป่านะคะ ก็ทานเป็นแห้งเป็นต้มยำแต่ต้มยำเนี่ยก็ต้องบอกพี่เขาว่าขอเผ็ดน้อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่ๆรู้กันใน คิว แอนด์ เอ เนอะทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่า โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลยนะคะ บอกเลยต้องอร่อยแน่ๆ เห็นไหมคะ ใหญ่จริงๆ คีบคำเดียว แป้งเขาเนี่ยเรียกว่า ไม่ได้หนามากนะคะ แล้วก็ไส้เนี่ยแน่นมาก รสชาติเนี่ยมีรสชาติอร่อยด้วย บอกเลยว่าแนะนำจริงๆนะคะว่าใครอยากลองหาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรทานง่ายๆนะคะ แถมแบบเรียกว่าแปลกๆนี้ด้วยนะ เป็นก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะคะ แล้วก็มีไอตัวนี้นะคะที่เป็น signature เขาลองแวะมาทานได้นะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้โห หอยเนี่ย ตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วก็มีกุ้งด้วยนะคะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ชิมอะไรก่อนดีเลือกไม่ถูกเลย น่าทานไปหมดเลย อ๋อ มีปลาหมึกด้วย ชิมก้อน signature นะคะ ปากหม้อ รอบนี้ใช้ช้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่หมดอีก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยอันนี้เป็นไส้ เรียกว่าอะไรนะถั่วงอกค่ะอันนี้จะเป็นไส้ถั่วงอกอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวก็กินปลาหมึก อาหารทะเลของเขาก็สดนะคะเห็นอย่างนี้แล้วอาหารทะเลก็สดราคาเนี่ยก็ดีมากเลยไม่แพงมากค่ะยังไงลองแวะมาชิมกันได้นะคะ กินอิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็เตรียมตัว กลับกันดีกว่าวันนี้วันนี้ก็ไปมาได้ประมาณ สองสาม ที่แล้ววันนี้เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะคะ นะคะก็เรียกว่าใกล้ถึงโชว์รูมแล้วนะคะ ก็วันนี้แจมพาไปลองดู one day trip นะคะกับเจ้ารถ Nissan GT-R ว่าจริงๆแล้วรถเนี่ยก็ไม่ได้แค่ขับหล่อขับแรงอย่างเดียวนะคะสามารถเรียกว่าใช้ทุกวันได้นะคะรถพวกรถซุปเปอร์คาร์รถสปอร์ตเนี่ยนะคะ ถึงแล้วนะคะ โชว์รูมของเรา ก็วันนี้ one day trip กับ Nissan GT-R นะคะไป เที่ยวเรียกว่าจังหวัดนครปฐมเราพาไปไฮไลท์ไฮไลท์ต่างๆในจังหวัดนครปฐมนะคะ อันนี้ก็กลับมาถึงออฟฟิศแล้ววันนี้แอบโดดงานไปเที่ยวมาค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับ one day trip นะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะทริปของแจมทริปนี้เนี่ยเรียกว่า ตอนแรกน้ำมันนะคะจะอยู่ตรงเรียกว่าเกือบเต็มนะคะจริงๆก็เรียกว่าฟูลก็ได้นะคะวันนี้ได้ใช้น้ำมันไปก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งถังแต่ยังไม่ถึงครึ่งถังนะคะแล้วก็ระยะทางทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดเก้า ค่ะสำหรับทริปนครปฐมนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะแจมต้องขอตัวนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวทริปหน้านะคะจะพาไปทริปกับรถคันไหนหรือไปที่ที่เที่ยวจังหวัดไหนหรือที่ไหนนะคะเดี๋ยวติดตามชมกันได้ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ